การให้ธรรมะจึงเป็นการยังประโยชน์สูงสุด ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว เพราะสาระของชีวิตก็คือเกิดแล้วก็รอตาย แค่นั้นเอง ทำงานไปทำงานไปรอเกษียณ เกษียณเสร็จรอตายใช่ไหม ก็แค่นั้นเอง ถามโยมที่ผู้เฒ่าผู้แก่ นะแต่ละคนเนี่ยนะ นั่งอยู่บ้านวันๆทำอะไรเนาะ ลูกหลานเลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้างทอดทิ้งบ้างอะไรบ้างบางทีก็มาเยี่ยมบางทีก็ทอดทิ้งไม่สนใจ นะบาง คนบางท่านมีความกตัญญูก็ดูแลดี นะหรือตามเหตุตามปัจจัย เจริญอานาปานสติสมาธิอยู่ไปวันๆหนึ่ง นะ ลูกจะมาหลานจะไม่มาก็เรื่องของเขามาก็ดีไม่มาก็ได้ได้หมด นะ ตั้งอยู่ในความสงบ สบาย นะ รักษาจิตของตน เอาหลุดพ้นเป็นหลัก ใช่ไหม ไปทุกข์ไปเครียดกับเขาทำไมไม่มีประโยชน์ ใช่ไหม เรารักษาจิตของเราสบายๆ